อุทยานพระพิฆเนศ ตั้งอยู่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก วันนั้นเรามีโอกาสได้ไปจังหวัดบ้านเกิดของเราเนาะ เราได้ไปกราบขอพรองค์พระพิฆเนศเนาะ รู้สึกเงียบเหงาจังเลยอ่ะ มีผู้คนสักสิบคนเห็นจะได้มั้ง รู้สึกเงียบเหงาเหลือเกิน หากถ้าใครมีโอกาสไปจังหวัดนครนายกก็เลยไปกราบไหว้ขอพรได้นะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ เขาก็ต้องการให้คนไปกราบไหว้ จะได้มีพลังเนาะ หากใครได้มีโอกาสผ่านทางจังหวัดนครนายก เชิญแวะไหว้องค์พระพิฆเนศได้นะคะ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย มีบริเวณลานกว้างเนาะ มีรถยนต์จอดอยู่รวมทั้งของเราด้วย ไม่น่าจะถึงสิบคันนะ รู้สึกเงียบเหงาเหลือเกิน เรียนเชิญนะคะ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาส มานครนายกเชิญ ไปกราบขอพรองค์พระพิฆเนศกับเจ้าแม่โพธิสัตว์ได้นะคะ หรือเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาเช่าวัตถุมงคล แล้วก็เป็นด้านหน้าของพระพิฆเนศองค์สีชมพูอีก อีกองค์หนึ่งเนาะ มีสององค์ใหญ่ๆ แล้วก็มีคนขายดอกไม้ธูปเทียนเนาะ หากใครมาแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้าน มีแต่ความโชคดีเนาะ ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่หวังที่คิดเนาะ แต่อยากเชิญชวนให้คนมาจริงๆนะ ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่า เรารู้สึกว่าเงียบเหงาเหลือเกิน